While we were sinners,
ในขณะที่เราเองยังเป็นคนบาปอยู่นั้น
God had to give up His only Son to redeem us.
พระเจ้าจำเป็นจะต้องยอมสละชีวิตพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อไถ่ เรา
You know, we were disobedient, rebellious, worthless sinners.
เราเคยเป็นคนบาปที่ไม่เชื่อฟังที่ดื้อรั้นที่กบฏแล้วก็เป็นคนที่แย่มากต่อพระเจ้า
But God still was willing to give up His only Son to redeem us.
แต่พระเจ้าเองก็ยังเต็มใจที่จะยอมสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อจะไถ่เรากลับ มา
And here there's a beautiful picture here.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่งดงามมากๆ
It says God had pleasure in saving and redeeming us.
เพราะพระเจ้าเนี่ยยินดีมากๆดีใจมากๆที่ได้ช่วยเราที่ได้กู้เรา
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
But please get your Bibles ready. We're gonna get right into our sharing today.
ยังไงอย่าลืมเตรียมพระคัมภีร์ให้พร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในสิ่งที่เราอยากจะแบ่งปันด้วยกันในวันนี้เลย
But please don't forget to spread the Word of God by sharing these videos with your loved ones.
แต่อย่าลืมที่จะช่วยกันประกาศข่าวประเสริฐหรือประกาศถ้อยคำของพระเจ้าผ่านทางการแชร์วิดีโอนี้กับทุกคนที่คุณรู้จักนะครับ
This week, we're talking about the mystery of the gospel.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องความลึกลับของข่าว ประเสริฐ
Now, I want to remind you again that it is not a mystery for New Covenant people like us.
ผมเองก็อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องของข่าวประเสริฐไม่ได้เป็นความลึกลับอะไรกับเราที่เป็นผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่อีก แล้ว
Because when you study the New Testament, you see the revelation of the truth of the gospel.
เพราะว่าคุณศึกษาจากพันธสัญญาใหม่คุณก็จะได้เห็นสิ่งที่เป็นความจริงของข่าวประเสริฐนั้นเนี่ยเปิดเผยหรือบันทึกไว้ในพระคัมภีร์
But you know, the gospel was a mystery to Old Covenant people.
แต่ว่าข่าวประเสริฐเนี่ยเคยเป็นสิ่งที่มีความลึกลับมากๆเลยต่อผู้คนที่อยู่ภายใต้พันธสัญญา เดิม
It was not because God was hiding the gospel from them,
แต่ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าอยากจะปิดบังเรื่องข่าวประเสริฐกับพวกเขา
but they were not fully ready to understand or, or for the revelation of the gospel.
เพียงแต่ว่าพวกเขาเองก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเข้าใจหรือว่าได้รับการเปิดเผยความจริงในเรื่องของข่าวประเสริฐ
But God was still pointing them towards the gospel.
แต่อย่างไรก็ตามพระเจ้าก็พยายามที่จะประกาศให้กับเขาได้เห็นถึงข่าวประเสริฐเนี่ยตรงนั้นตรงนี้บ้าง
Through types, symbols, and ceremonies that God instituted.
ผ่านทางสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนเป็นเครื่องหมายหรือว่าพิธีต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดขึ้นมา
You know, the ceremonies of the priest in the tabernacle.
ก็จะมีเรื่องของพิธีเกี่ยวกับมหาปุโรหิตที่เขาจะต้องทำอะไรบางอย่างในพระพลา นั้น
The animal sacrifice outside of the tabernacle.
การถวายสัตวบูชาเพื่อเป็นเครื่องบูชาภาย นอกพระพลาหรือว่าที่ลานพระพลานั้น
The shedding of the blood of innocent animals.
การที่สัตว์ซึ่งปราศจากความผิดเนี่ยจะต้องหลั่งเลือดชดใช้บาปให้กับคนที่ ผิด
You know, to temporarily cover their sin.
แล้วการกระทำเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นการปกปิดความบาปของคนคนนั้นเพียงแค่ชั่วคราว
And all the other feasts and ceremonies and laws God instituted.
แล้วเราก็จะเห็นว่ามีเรื่องของเทศกาลมีพิธีอื่นๆอีกแล้วก็รวมไปถึงมีธรรมบัญญัติซึ่งเป็นกฎหมายของพระเจ้าที่พระองค์กำหนดขึ้นมา
All of these things were pointing them towards the coming gospel of Jesus Christ.
สิ่งต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วเป็นการชี้ให้พวกเขาเห็นถึงข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า
Under the old covenant,
ภายใต้พันธสัญญาเดิม
they also did not know that redemption is also for the Gentiles.
เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการไถ่ที่พระเจ้าเตรียมไว้ตรงนี้เนี่ยยังครอบคลุมไปถึงคนต่างชาติด้วย
And so, so the gospel that we understand, the gospel of Jesus Christ that we understand now,
ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ที่ตอนนี้เราเองเนี่ยมีความเข้าใจแล้วว่าเป็นยังไง
was a mystery to the old covenant people.
เคยเป็นเรื่องที่ลึกลับสำหรับผู้คนที่อยู่ภายใต้พันธสัญญาเดิมมาก่อน
So when we say the mystery of the gospel,
ดังนั้นเมื่อเราใช้คำว่าความลึกลับของข่าวประเสริฐ
and I'm not saying that it's hard for us to understand the gospel.
ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเราที่เราจะเข้าใจในข่าวประเสริฐ
What I'm saying is it was a mystery and it has been revealed to us now.
แต่ความหมายของผมก็คือเมื่อก่อนเนี้ยเคยเป็นสิ่งที่ลึกลับอยู่แต่ตอนนี้สำหรับเราเป็นสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยออกมาแล้ว
So with that, let's go back to Ephesians chapter one, verse five.
ตอนนี้อยากจะให้เรามาดูในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อห้าด้วยกัน
Having predestined us to adoption as sons by Jesus Christ to himself according to the good pleasure of his will.
พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ด้วยความรักก่อนตามที่ชอบพระทัยพระองค์ให้เป็นบุตรโดยพระเยซูคริสต์
So God already determined before the foundation of the world
พระเจ้าได้ทรงกำหนดเอาไว้แล้วตั้งแต่ก่อนที่พระองค์จะทรงสร้างโลกนี้
that would he, he, that he would redeem us, reconcile us back to himself,
ว่าพระองค์นั้นน่ะจะเป็นผู้ที่ไถ่เราพระองค์จะเป็นผู้ที่นำเรากลับมาคืนดีกับพระองค์
make us his children
และพระองค์จะทำให้เราเป็นลูกของพระองค์
through Jesus Christ.
โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
Now notice the last part of this verse here. It says, according to the good pleasure of his will.
ให้เราดูในส่วนของข้อพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าก็เป็นไปตามเหมือนความรักเป็นไปตามความประสงค์อันดีของพระองค์
You know, while we were sinners,
ในขณะที่เราเองยังเป็นคนบาปอยู่นั้น
God had to give up his only son to redeem us.
พระเจ้าจำเป็นจะต้องยอมสละชีวิตพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อไถ่ เรา
You know, we were disobedient, rebellious, worthless sinners.
เราเคยเป็นคนบาปที่ไม่เชื่อฟังที่ดื้อรั้นที่กบฏแล้วก็เป็นคนที่แย่มากต่อพระเจ้า
But God still was willing to give up his only son to redeem us.
แต่พระเจ้าเองก็ยังเต็มใจที่จะยอมสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อจะไถ่เรากลับ มา
And here there's a beautiful picture here.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่งดงามมากๆ
It says God had pleasure in saving and redeeming us.
เพราะพระเจ้าเนี่ยยินดีมากๆดีใจมากๆที่ได้ไช่วยเราที่ได้กู้เรา
That he redeemed us, saved us by his will.
พระองค์ไถ่เราช่วยให้เรารอดเนี่ยด้วยความปรารถนาด้วยหัวใจของพระองค์เองเลย
You know, nobody forced him.
ไม่มีใครมาบังคับพระองค์
Nobody twisted his arms.
ไม่มีใครมาพยายามหลอกล่อพระองค์
Nobody had to plead, beg, and convince him.
ไม่มีใครจำเป็นจะต้องมาวิงวอนมาขอมาร้องจาก พระเจ้า
He saved us, he redeemed us through Jesus Christ by his own will.
แต่พระองค์นั้นช่วยเราให้รอดโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ด้วยหัวใจของพระองค์ด้วยความต้องการของพระองค์
And not only that, it said according to his good pleasure.
แล้วก็ในข้อนี้ยังบอกว่าไว้ด้วยความรักหรือว่าเป็นไปตามความพอใจอันดีของพระองค์
So, you know, God had joy in saving us.
พระเจ้าเนี่ยดีใจมากๆเลยที่ได้ช่วยเรา
You know, God, God's attitude was not like this.
คือพระเจ้าไม่ได้มีทัศนคติแบบนี้
Man, I have to save these sinners. I have to give up my son for these sinners.
บอกว่าโอ้เราเนี่ยจะต้องมาช่วยคนบาปเหล่านี้เราจะต้องยอมสละชีวิตพระบุตรองค์เดียวของเราเพื่อคนบาปเหล่านี้เหรอ
You know, that was not God's attitude.
พระเจ้าไม่เคยมีทัศนคติแบบนี้
No, he had pleasure, he had joy in saving us.
แต่พระองค์รู้สึกดีใจพระองค์ยินดีที่ได้ช่วยเราให้ รอด
You know, just like that shepherd that went looking for that lost sheep.
ก็เหมือนกันกับผู้เลี้ยงแกะที่ไปตามหาแกะที่หลงหายตัวนั้น
And the Bible says when he found the sheep,
และพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อผู้เลี้ยงแกะได้พบแกะที่หลงหายไป
he rejoiced
เขาดีใจ มาก
and he announced to everyone with joy.
และเขาก็ประกาศให้ทุกคนได้รู้ด้วยความดีใจ
Just like Jesus told the story of the prodigal son.
ก็เหมือนกับการที่พระเยซูได้เล่าเรื่องราวของบุตรน้อยหลง หาย
That when the prodigal son came back home,
ว่าเมื่อบุตรน้อยหลงหายคนนั้นเนี่ยได้กลับมาบ้าน
the father <laughs> threw a party.
พ่อก็จัดงานเลี้ยงฉลองอย่างใหญ่โต เลย
You know, he had joy in his son coming back home.
เพราะว่าพ่อรู้สึกดีใจชื่นชมมากๆที่เห็นลูกเนี่ยกลับมา
Obviously, he did not <laughs> deserve it.
จริงๆแล้วลูกก็ไม่ได้ทำตัวดีที่พ่อจะจัดงานเลี้ยงขนาดนี้เลยนะ
You know the story, right?
คุณก็รู้ใช่ไหมว่าเรื่องราวเป็นยัง ไง
He took a portion of his inheritance,
คือลูกคนนี้เนี่ยก็เอาส่วนที่เป็นมรดกของตัวเองไป
you know, spent in wild living,
ไปใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยอย่างบำรุงบำเรอความต้องการของตัวเอง
right? Lost everything.
สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง
Ended up, you know, working in a place where he fed the pigs.
แล้วจบลงด้วยไปทำงานในที่ที่เขาจะต้องให้อาหาร หมู
And he only remembered his father's house when he was hungry.
และเขาก็มานึกถึงครอบครัวของเขาหรือว่าพ่อของเขาตอนที่เริ่มหิว
So he came back home thinking that he will ask his father to just make him his, one of his servants.
เขาก็เลยคิดว่าเอ้ยกลับบ้านดีกว่าแล้วระหว่างทางเขาก็คิดว่าอย่างน้อยๆไปขอพ่อว่ามาทำงานเป็นคนรับใช้พ่อก็ยังดี
But the father gave him more than he deserved.
แต่ว่าพ่อก็ให้ กับเขาเนี่ยเกินกว่าที่เขาสมควรจะได้รับ
And he rejoiced. He had a party.
แล้วพ่อก็ยังดีใจจัดงานเลี้ยงฉลองอย่างใหญ่ โต
So this is a picture we see right here in this verse too.
อันนี้ก็คือภาพที่เราเห็นเกิดขึ้นจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ด้วยเช่นกัน
That according to his good pleasure of his will,
ว่าเป็นไปตามความปรารถนาความต้องการอันดีของพระองค์
he saved us.
พระองค์ช่วยเราให้รอด
He accepted us. He redeemed us through Jesus Christ.
พระองค์ยอมรับเราพระองค์ทรงไถ่เราโดยผ่านทางพระเยซู คริสต์
You know, that shows how much God loves us
ตรงนี้ก็เป็นการเปิดเผยให้เราเห็นว่าพระเจ้ารักเราขนาดไหน
and how valuable we are to God.
แล้วเราเองก็เป็นคนที่มีค่ามากขนาดไหนในสายตาของพระเจ้า
All right, let's look at Ephesians one six here.
ตอนนี้ให้เรามาดูในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อหกด้วยกัน
To the praise of the glory of his grace, by which he made us accepted in the beloved.
เพื่อจะให้เป็นที่สรรเสริญพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ซึ่งทรงโปรดประทานแก่เราในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นที่รักของพระองค์
Now we see two parts here, and both parts are beautiful and powerful.
เราก็ได้เห็นสองส่วนจากในข้อนี้และก็ทั้งสองส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความหมายเป็นสิ่งที่มีความงดงามมาก
Notice it's to the praise of the glory of his grace.
เพื่อจะให้เป็นที่สรรเสริญพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์
You know, the power of the gospel is this,
พลังของข่าวประเสริฐเลยก็คือ
is that God alone saves us.
พระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่ช่วยเราให้รอด
Our good works don't add anything to salvation.
ความดีของเราไม่สามารถจะเพิ่มเติมอะไรเข้าไปได้ในเรื่องของความรอดนี้เลย
Nothing. Man don't add anything to the plan of salvation.
เพราะมนุษย์ไม่สามารถจะเพิ่มเติมการงานของตัวเองเข้าไปในแผนการไถ่ของพระเจ้าได้
All we do is hear the good news, respond, and accept the good news. That's it.
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือเราได้ยินข่าวประเสริฐเปิดใจที่จะยอมรับแล้วก็เชื่อในข่าวประเสริฐจริงๆเราทำแค่นี้เองนะ
And so because salvation is the work of God alone,
เป็นเพราะว่าความรอดเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าทำคนเดียวเลย
salvation by grace truly glorifies God.
ความรอดที่ได้มาโดยพระคุณจึงเป็นสิ่งที่ถวายเกียรติต่อพระเจ้า
By default, religion glorifies man's goodness.
เพราะว่าศาสนานั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์ต่างหากยกย่องในความดีในการประพฤติของตัวเอง
Because they think they're saved, they can be saved by their own good works.
เพราะเขาก็เข้าใจผิดคิดว่าอ๋อฉันสามารถที่จะได้รับความรอดไปสวรรค์ได้จากการประพฤติดีของ ฉัน
So in religion, man still t- tries to take the glory.
ดังนั้นในส่วนของศาสนาเนี่ยมนุษย์ก็พยายามที่จะยกย่องเกียรติของตัวเองหรือว่าสิ่งที่ตัวเองทำได้
But salvation through Jesus Christ
แต่ความรอดโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์นั้น
brings glory to God alone.
เป็นการถวายเกียรติอันยิ่งใหญ่ต่อพระเจ้าแต่เพียงผู้ เดียว
You know, this is the reason when you understand the gospel of Jesus Christ,
นี่คือเหตุผลว่าเมื่อคุณได้เข้าใจในข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
the more you glorify God.
คุณก็ยิ่งถวายเกียรติและขอบคุณพระเจ้า
The more you learn about the grace of God,
ยิ่งคุณเรียนรู้เข้าใจพระคุณของพระเจ้ามาก ขึ้น
the more you glorify God.
คุณก็ยิ่งถวายเกียรติต่อพระเจ้า
It's not something you force yourself to do.
มันไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณมาพยายามฝืนใจหรือบังคับให้ตัวเองทำ
But as you understand the gospel and the grace of God,
แต่เมื่อคุณได้เข้าใจข่าวประเสริฐและพระคุณของพระเจ้า
you know, you glorify God automatically.
คุณก็จะเห็นว่าโอ้การถวายเกียรติต่อพระเจ้ามันเป็นอะไรที่อัตโนมัติมาก
So remember that the gospel glorifies God alone.
อย่าลืมว่าข่าวประเสริฐเป็นสิ่งที่เราถวายเกียรติต่อพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว
The second part here says, by which he, God, made us accepted in the beloved.
และในส่วนที่สองบอกว่าซึ่งพระเจ้าทรงโปรดประทานให้แก่เราในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นที่รักของพระองค์
See, God does not accept us because we have done good enough
พระเจ้าไม่ได้ยอมรับในตัวเราเพราะเราทำความดีมากพอ
or we have made ourselves righteous enough.
หรือว่าเราเนี่ยทำให้ตัวเองเป็นคนชอบธรรมขึ้นมาได้ด้วยตัวของเราเอง
No, God accepts us
ไม่เลยแต่จริงๆแล้วพระเจ้ายอมรับเรา
as His children
ในฐานะที่เป็นลูกของ พระองค์
because we are in the beloved Jesus Christ.
เพราะว่าเราเป็นผู้ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นที่รักของพระเจ้า
All right, beloved here is not talking about us.
ดังนั้นผู้ทรงเป็นที่รักตรงนี้ไม่ได้พูดถึงเรานะ
Obviously, God loves us. There's no doubt about that.
แต่ว่ายังไงก็ตามพระเจ้ารักเราอยู่แล้วไม่ต้องสงสัยในเรื่องนี้หรอก
But in this verse, beloved is talking about Jesus Christ.
เพียงแต่ความหมายของข้อนี้คำว่าผู้ทรงเป็นที่รักของพระองค์ตรงนี้หมายถึงพระเยซูคริสต์
So because Jesus paid the price for us,
เป็นเพราะพระเจ้าเนี่ยพระเยซูได้ทรงจ่ายราคาให้กับเรา
He perfectly obeyed the law and satisfied the law for us.
และพระเยซูก็ได้ประพฤติตามธรรมบัญญัติทำตามข้อเรียกร้องทั้งสิ้นของธรรมบัญญัติแทนเราไปเสร็จแล้ว
His sacrifice perfectly satisfied the holiness of God.
แล้วการถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาก็ทำให้พระเจ้านั้นแหละพอใจกับการลงโทษหรือว่าสิ่งที่พระเยซูทำไปเสร็จเรียบร้อย
See,
แล้ว
when you put your trust in Jesus,
แล้วตอนนี้เมื่อคุณตัดสินใจเชื่อวางใจในพระเยซู
you're engrafted into Christ.
คุณเองก็ถูกเชื่อมต่อเข้าในพระเยซู คริสต์
And because Jesus, the beloved Son of God, is already accepted,
เป็นเพราะว่าพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นที่รักของพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่พระเจ้ายอมรับอยู่แล้ว
we are also accepted because we are in the beloved.
ก็เลยทำให้เราเป็นที่ยอมรับโดยพระเจ้าด้วยเนื่องจากว่าเราเป็นผู้ที่อยู่ในผู้ที่ พระเจ้ารัก
You know, this is the mystery of the gospel.
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความลึกลับอีกอย่างหนึ่งของข่าว ประเสริฐ
You know, the old covenant saw the types and shadows of this.
พันธสัญญาเดิมนั้นน่ะผู้คนเขาเห็นเฉพาะสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนหรือเป็นเครื่องหมายเท่านั้น
You know, because of the sacrificial uh, animal, uh, unblemished animal at the altar,
เป็นเพราะว่าเขาก็ได้เห็นว่าการลบล้างความบาปจะต้องมีการนำสัตว์ที่ปราศจากตำหนิเนี่ยมาถวายเป็นเครื่องบูชาที่อยู่ที่ลานพระพลา นั้น
they would be accepted for a year.
แล้วเขาเองก็จะได้รับการอภัยจากพระเจ้าหนึ่งปี
They would be forgiven for a year.
แล้วก็ได้รับการปกปิดชำระล้างความบาปตรงนี้เพียงหนึ่งปี
You know, this is a this is a shadow pointing to the to, to the reality of what Christ would come and do.
ตรงนี้เป็นภาพสะท้อนที่ชี้ให้เห็นว่าวันหนึ่งในอนาคตภายภาคหน้าพระเยซูคริสต์นี่แหละก็จะเป็นผู้ที่ เป็นลูกแกะตัวนี้แทนเรา
Now that you're in Christ,
ตอนนี้เมื่อคุณอยู่ในพระคริสต์แล้ว
you are accepted in Him.
คุณเองก็เป็นผู้ที่พระเจ้ายอมรับแล้วในพระองค์
You know, this is the beauty of the gospel of Jesus Christ.
ตรงนี้ถือว่าเป็นความงดงามของข่าวประเสริฐของพระเยซู คริสต์
And I hope that this strengthens your faith.
ผมก็หวังว่าความจริงอันเนี้ยจะทำให้ความเชื่อของคุณมีพลังมาก ขึ้น
And it helps you to glorify God more and more.
และจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณถวายเกียรติต่อพระเจ้ามากยิ่งขึ้นด้วย
Well, our time is up. We hope that you'll have a fruitful day today.
วันนี้เวลาก็หมดลงอีกแล้วนะครับ เราหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่คุณได้เห็นผลดีๆเกิดขึ้น
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรครับ